ตลาดปลาไทเปที่ไม่ได้มีแต่ของสดขึ้นห้างอย่างเดียว ของทะเลสดๆ ราคาถูกมีเพียบ
200เหรอ ร้านขายปลาสดที่ไต้หวัน ใหญ่ๆทั้งนั้น ปลานกแก้วตัวใหญ่ ตัวใหญ่อย่างนี้ ปลาสดมาก กุสลาด สวยๆแบบนี้ นี่หมดนี่600 บาท ไม่คิดว่ามันถูกขนาดนี้600 บาททุกคน แล้วมันก็ดูสดมากเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดปลาไทเปค่ะ เรามาดูราคาของสดที่นี่กัน ของสดเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวมาดูกันว่ามีปลาราคาเป็นยังไง เทียบกับประเทศไทยเป็นยังไงนะ คือของสดคล้ายๆเมืองไทยนะคะ หมึกกระดอง กิโลละ200เหรอ ถูกเนาะ หูปลาดาบใหญ่มาก ปลาดาบ ปลาจาระเม็ดขาว230นี่กุเลา150ปลากระพง150เหมือนกัน อู้ ปลาอะไรเนาะ180เบือนปลาสีทองเนี่ย ที่เขาเอากระเพาะกันไปทำใช่ไหม นึกชื่อไม่ออกแล้ว อุ๊ย อันนี้หน้าตาเหมือนปลากุสลาดเลย ส่วนปลาเก๋า280นะคะ โอ้ยปลาแปลกๆที่เราไม่รู้จัก ปลาตากลม ปลาหลากหลายมากๆ ใครอยากซื้อปลาก็มาตลาดนี้ได้ ปลาสดๆ ปลาแช่แข็ง ปลาแซลมอน มีหมด เรา หันหลังไปนิดนึง ตรงนี้นะคะ ท็อปซีฟู้ด ร้านดังที่คนไทยชอบมากินเขาว่าของสดมาก เรามาลองชิมกันดูไหมอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมนะ200เหรอ โอ้ ทุกคน ปลานกแก้วตัวใหญ่ๆ ไม่รู้เท่าไหร่นะ อยากรู้จัง เดี๋ยวถามเจ้าของเขาดู 200 ฮะ ฮะ per กิโล 1 กิโลกรัมเหรอ อ๋อ 1 กิโลกรัม กิโลละ200เอง ปลานกแก้วมีหลายสายพันธุ์นะ สีดำสีแดงก็มีเนาะ คงเป็นญาติๆกันเนาะ โอ้สร้อยนกเขานะคะ เขาก็เหมือนกับที่เราตกได้เลย โอ้กุศลาตัวใหญ่ค่ะ นี่ไซส์2-3 โล ที่นี่นะ ใช้ตาชั่งดิจิตอลทั้งหมดนะ คำนวณราคาออกมาคือปลอดภัยไร้โกง แม่ค้าพ่อค้าก็ยุ่งๆนะ ลูกค้าเข้าตลอดเลยนะคะ คือมีความคึกคักกับตลาดนี้ คนท้องที่มาซื้อแสดงว่าตรงนี้มันถูก ใหญ่ๆทั้งนั้น ปลานกแก้วตัวใหญ่ ตัวใหญ่อย่างนี้ ที่นี่เขาน่าจะไม่ได้ห้ามตกห้ามล่าห้ามขายนะคะ ก็ มา หาซื้อปลานกแก้วไปลองชิมกันได้ ปลาสดๆทั้งนั้นเลยทุกคน โหปลานิลก็มี หลากหลายมากนะคะ หูหมึกใหญ่มากใครอยากมาตกหมึกลองมาตกได้ หมึกไต้หวัน ใหญ่มาก แต่วันนี้ เหมือนมรสุมมันเข้า เราคงจะไม่ได้ไปตกหมึกเดี๋ยวคราวหน้าเราจะจองเรือมาตกหมึกกันนะคะกุ้งนะคะ240ราคาใกล้เคียงกับของไทยนะ210 250ตัวสวยๆสดๆเมื่อวานไปกินชาบูมากุ้งที่นี่คือหวานมากดีมาก ดูคึกคักคึกคักโอ้กุ้ง260เขาตัวใหญ่นะคะ กุ้งดูสดมาก หอยนางรมตักกันสดๆแบบนี้ตักแล้วชั่งกิโลเลย สดมากสดมากร้านนี้มีราคาบอกนะคะปลาแต่ละอย่าง180 24 20นี่ ปลาสดสด หลากหลายมาก โอ้ โห สุดยอด ปลาสดมาก กุสลาด สวยๆแบบนี้ โหอยากรู้ราคาเลย โอ้นี่ปลาอะไรเนาะ ลายสวยจังนี่นะทุกคนกุสลาดมีหลายไซส์ด้วย ปลาเด็กปลาใหญ่มีหมดนะ นี่ปลาเขาตัวใหญ่มากปลาดาบที่นี่ ปลาสดๆจริงๆค่ะ This how much กิโลกรัม
1090
อ๋อ
kilo
yeah
大概。
โอเคกุสลากิโลละ1,090 บาทนะคะ โอ้สดๆแบบนี้ที่นี่
这个便宜，
อ๋อ อ๋อ
这个kilo
เออ
700，
ชีใบ
这个
เออ ค่ะแล้วอันนี้
一只
อีซื้อ
250，猪黄酒。
น่าจะตัวละ250เดานะ บางร้านมีราคาบางร้านไม่มีราคาก็ refer จากร้านแรกเลยแล้วกัน ปลากระพงเขาจับงออย่างนี้เลยมัดแปลกๆอ่ะสงสารน้องเนาะน้องยังหายใจอยู่เลยนะคะ โอ้ยแมงกะพรุนต่างๆอ่ะมีหลากหลาย นี่ของสดๆเป็นๆก็มีนะสำหรับที่นี่ ปู อยู่หูปูใหญ่มากปูใหญ่มาก ไม่รู้ราคายังไงนะหูนี่โคตรใหญ่ กุ้งมังกร เจ็ดสีมณีเจ็ดแสงก็มี ปูจักจั่น ปูม้าลายนะ มีหลากหลายมากๆมีหลายไซส์หลายราคาหอยนี้ที่เขาขุดกันจากทรายอ่ะ ทุกคน กุ้งแช่แข็งขายเป็นกล่องๆหอยนางรมขายเป็นถุงๆนะ ไม่รู้ถุงเท่าไหร่นะข้ามมาอีกหนึ่งแยกก็ยังมีอาหารทะเลขาย ปลาซาบะต่างๆ อินทรีก็จะเป็นตัวเล็กๆนะที่นี่ โอ้โฉมก็มี กุ้งแช่แข็งขายเป็นจานๆจานละ100ก็มีนะคะ ปลาหมึกต่างๆนี่คือราคาของนะคะ ตลาดใหญ่มากเดินเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะใครชอบเดินตลาดมาเที่ยวที่นี่แบบ ได้เดินเต็มที่อ่ะ ของสดต่างๆนะเพียบของสดของแห้งมีนะคะ ปลาทะเลต่างๆมีหลากหลาย ไม่แพงด้วยอ่ะ ตื่นตาตื่นใจมากบอกเลยแล้วของมันไม่ได้แพงอ่ะให้มาอยู่สักอาทิตย์ก็ได้แล้วเนี่ย ซื้อของไปทำกินได้นะกุ้งสดๆ200น่ากินมากเลยอ่ะ ไปแอบเวฟได้ไหมเนี่ย <laughs> น่าจะหวานน่าดู นี่คือราคาผักของไต้หวันนะคะ ถ่ายมาให้ดูนิดนึงตลาดนี้มีผักผลไม้สดๆนะคะ ต้นหอมต้นใหญ่ๆข้าวโพด จานละ50มะระลูกเขาใหญ่มาก นี่มะระขี้นกเขา ลูกเข้ามือเลยมาดูหน่อยนะคะ <laughs> ไม่รู้อ่ะพูดภาษาไทยไม่ได้ <laughs> นี่ ของสดต่างๆ ผลไม้ผักต่างๆก็จะคล้ายๆเมืองไทยนะคะ ผลไม้ โหสวยๆนะคะ ใครอยากมากินผลไม้สดๆก็มาซื้อตลาดนี้ได้ผักผลไม้ ร้านขายผลไม้นะคะแตงโมใหญ่มากขอเข้าไปทูหน่อยได้ไหมโหซีกัว โอ้ใหญ่มากงี้ โหลูกละ10 โลปะเนี่ย เนี้ย เทียบกันนะ แซลมอนมาเป็น ตัวแบบนี้ ยิ่งมาไก่ยิ่งสดขึ้นเรื่อยๆ ของสดนะคะ มีหลากหลายมากๆ หืย น้องหัวปลาก็มี เขือเทศเป็นภูเขาเลากาแบบนี้ โอ้โห น่ากินมากเลยอ่ะ วนไปวนมาเราก็กลับมากินร้านท็อปซีฟู้ด แม่ค้าไหว้ได้ด้วย สวัสดีค่ะด้วย โอ้ ปลาก็สดจริงๆนะ
And shellfish.
600นะจานนี้ อ๋อ
Only one.
only one
The other five hamachi, salmon, and the Taiwan local fish, 海蛎, tuna, and shellfish.
นี่มันมี 3 อัน โอ้อันนี้หกอันนี้เท่าไหร่นะ
600 same.
600 same โอ้
Yeah, same 600.
600 หมดเลย โอ้ย จานใหญ่นะ โอ้
5,000.
5,000 โอเคโอเค
Yeah, because this
อ่า
Otoro.
โอ้ ตอนนี้เราก็พร้อมกินแล้วนะคะ นี่จากร้านป้าเมื่อกี้นะ นี่หมดนี่600 บาท ไม่คิดว่ามันถูกขนาดนี้ แล้วมันก็ดูสดมากเลย600 บาททุกคน มีฮามาจิแซลมอนนะ แล้วก็ปลาไต้หวัน แล้วนี้น่าจะเป็นมากุโระ อันนี้เป็นปลาดาบสีขาว แล้วก็แซลมอนนะคะ นี่แล้วก็ในตลาดนะคะ แพ็คละ100 บาทเท่านั้นนี่น่ากิน คนขายก็น่ากิน เอ้ย น่ารัก เราไม่ได้นั่งกินหน้าร้านมันดูวุ่นวายจอแจไปหน่อย ลองแซลมอนเลยแล้วกันโอ้โหกำลังหิวหิวแซลมอนชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ อื้อหือ <laughs> ใหญ่ไปไหมแซลมอนสดมาก ถ้าเป็นเมืองไทยนี่น่าจะเป็นพันนะถาดเนี้ย เป็นปลาไต้หวันนะเขาบอกว่ามีแค่ไต้หวัน จริงเหรอ เมืองไทยก็น่าจะมีแต่หน้าสีมันเหมือนฮามาจิเลยอะมันไม่ใช่อ่ะ อร่อยดี ปลาไต้หวัน ปลาแต่ละอย่างคือเนื้อมันหวานแล้วมันแทบจะไม่ต้องจิ้มเลยอะมากุโระเป็นเนื้อแดงอะค่ะว่าอันนี้เย็นฟันนิดนึงอะมารีนเหรอ โอ้ มารีนซาซิมิค่ะ เนื้อมันละเอียดเนาะแต่ไม่ค่อยมีรสชาติ จริงๆชอบปลาไต้หวันเนาะ กับฮามาจิดีมาก เดี๋ยวขอไปกินก่อนนะคะ ใครอยากมากินตามมาไต้หวันได้ จากป้ายรถเมล์ด้านนอกเดินมาจะเจอตึกนี้ ตึกนี้จะเป็นขายพวกผักคล้ายๆสี่มุมเมืองนะคะ ด้านในเวิ้งตรงนี้เป็นของสดตลาดชาวบ้าน เยอะมากๆ มีทั้งอาหารทะเลผักผลไม้นะคะ แล้วก็มาถัดมานะคะ จะเป็นตึกนี้ ตึก Taipei Fish Market ที่คนชอบเข้าไปรีวิวนะคะ แต่ตอนนี้เขาห้ามถ่ายแล้ว เราสามารถซื้อของมานั่งกินตรงนี้ได้
我小嘞，妈的，头尾斩掉就没有了。
无要嘛剩只，啊，2、4、6、8、10、11只，剩八只是啥？哦，莫莫讲算八只就好啦。莫讲算。
เราอยู่บริเวณด้านนอกของอาคารนะคะ เขาให้ถ่ายได้ ขอถ่ายหน่อยเถอะ นี่ 2,050 บาทต่อ1กิโลนะสำหรับปูจักจั่นมาหรือปูขน ไม่แน่ใจ น้องกุ้ง lobster ราคา 1,200 น้องปูหู king crab โลละ 1,200 ตัวใหญ่มาก หอย 360 ต่อตัว คิดว่านะ หอยงวงช้างด้วย แต่ไม่เห็นราคานะ South Africa abalone อะไรก็ไม่รู้ 235 ต่อชิ้น น่าจะเป็นตัวนี้ เลยว่าตลาดใหญ่มาก เดินเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะ ใครชอบเดินตลาดมาเที่ยวที่นี่แบบ ได้เดินเต็มที่อ่ะ